สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ซึ่งมีอยู่สองส่วนนะครับ จากหนังไทยสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องกล้าวฟ้า ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ของคุณสนั่นคาบยูนะครับ ก็ มาถ่ายรถไฟวิ่งเข้าที่สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ซึ่งก็คือภาพชุดนี้นะครับ มีอยู่เรียกว่าหลายซีนด้วยกันนะครับ ก็คือ รถไฟวิ่งเข้านะครับ แล้วก็ คนโดยสารลง นะครับ ลงเดินไปมีรถม้านะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ ถ่ายนครลำปางแบบนี้แหละครับ แล้วก็มีรถม้านะครับ เห็นตัวอาคารสถานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ คนที่อยู่บนรถม้าก็คือนางเอกของเรื่องครับ คุณโสภาสถาพรนะครับ ก็พาผู้โดยสารนั่งรถม้าไปแล้วครับ หนังเรื่องกล้าวฟ้านะครับ ถ่ายให้เห็นตัวป้ายสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ เห็นตัวอาคารสถานี เห็นรถม้านะครับ เห็นบริเวณทางเข้าสถานีนะครับ ก็เป็นตัวอาคารจริงสถานที่จริงนะครับ ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่า เป็นนครลำปางจริงๆนะครับ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถ่ายที่สถานีรถไฟนครลำปางจริงๆนะครับ แต่ว่า ภาพต่อเนื่องนั้นไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้ายนะครับ ตอนนี้ดูนครลำปางจริงๆก่อนนะครับ เป็นภาพเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ จากหนังของคุณ สนานคราประยูรนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ นครลำปางนะครับ ถ่ายแบบนี้แล้วก็ แผนไปหาหัวรถไฟนะครับ ที่กำลังวิ่งเข้ามานะครับ หลังจากก็มองเห็นภูเขาด้วยนะครับ ป้ายนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นของจริงนะครับ ว่าเป็นนครลำปางนะครับ แต่ว่า ลองดูภาพต่อเนื่องนะครับ ภาพต่อเนื่องจะเป็นภาพที่ มีขบวนแตรวงนะครับ มารอรับ คนที่จะลงจากรถไฟ ซึ่งในท้องเรื่องบอกว่าเป็น สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ก็เป็นคุณประจวบฤกษ์ยามดีนะครับ กับแตรวงนะครับ ผู้หญิงที่อยู่ในฉากอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคุณวิไลวรรณวัฒนพานิชนะครับ กับตัวประกอบนะครับ ก็มายืนรอรับนะครับ โดยมีคุณสมบัติเมธานีพระเอกของเรื่องนะครับ ที่ยืนอยู่ซ้ายนะครับ คอยสังเกตขบวนรถไฟนะครับ ว่าถ้าขบวนรถไฟมาจอดเมื่อไหร่นะครับ ก็จะไปรับ คนที่จะลงจากรถไฟนะครับ แตรวงก็จะบรรเลงนะครับ ซึ่ง ในฉากนี้ตอนแรกนะครับ คนก็บอกว่าเป็น สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ พอเห็นป้าย แต่พอเห็นฉากนี้แหละครับ ที่คุณวิไลวรรณยืนคุยกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีสะพานข้ามรถไฟนะครับ คนที่อยู่ลำปางก็จะบอกว่า เอ๊ะ สถานีรถไฟนครลำปาง ไม่มีสะพานข้ามแบบนี้นี่ครับ จริงไหมครับคนลำปาง ถ้าจริงก็แสดงว่าในฉากนี้นะครับไม่ได้ยกกองถ่ายไปถึงนครลำปางนะครับแต่ว่าอยู่ในสถานีอื่นนะครับซึ่ง ดูจะมีรถไฟวิ่ง พลุกพล่านนะครับคนเยอะนะครับ นี่กองเชียร์นะครับรวมทั้งคนที่มาเป็นไทยมุงที่เกาะอยู่บนสะพานด้วยนะครับคุณสมบัติก็บอกว่าไม่มีนะครับไม่มี อ้าวไม่มีเอาเตรียมบรรเลงสงสัยคันนี้ <laughs> ก็เตรียมบรรเลงเห็นไหมครับมีสะพานลอยข้ามขึ้นไปด้วยนะครับก็แสดงว่า ดุริยางค์นี้อยู่ใต้สะพานลอยคนข้ามนั่นแหละครับ คุณประจวบก็เล่นไปนะครับนี่เป็นหนังสิบหกมมในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สมัยนั้นต้องพากย์กันสดๆนะครับ เห็นไหมครับมีตู้รถไฟอีก เรียกว่าอีกตู้หนึ่งอีกขบวนหนึ่งอยู่ด้านข้างนะครับ ก็แสดงว่าต้องเป็นสถานีใหญ่นะครับ ลองดูนะครับก็คุณสมบัติก็รับกระเป๋าจากคุณอรสานะครับ เดี๋ยวคนที่ส่งกระเป๋ามานะครับรถไฟชั้นสามนะครับส่งกระเป๋ามาก็คือคุณ เพชรราชวราชนะครับ ลองคิดสิครับว่าสถานีรถไฟที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับที่รถไฟจอดอยู่นี้นะครับ น่าจะเป็นสถานีรถไฟชื่ออะไรนะครับ คุณประจวบดีใจนะครับคุณวิวันวิไลวันก็ดีใจสั่งดนตรีเรียกว่าดุริยางค์หรือแตรวงนี่แหละครับบรรเลงนะครับรถไฟออกไปแล้วครับ มีชั้นสามนะครับจริงๆถ้าหนังชัดกว่านี้จะอ่านป้ายออกเลยนะครับว่าเป็น รถไฟขบวนอะไรนะครับใช่สายเหนือหรือเปล่านะครับก็จะเห็นชัดเลยนะครับจดหมายครับ เอาจดหมายมาให้นะครับ เดี๋ยวผมตัดสั้นๆนะครับเห็นไหมครับลำปางมีป้อมสถานีสัญญาณแบบนี้หรือเปล่านะครับต้องให้คนลำปางดูนะครับ รางรถไฟก็เยอะเลยนะครับ แล้วก็กลับมาอีกมุมเดิมนะครับที่มีอยู่ใต้สะพานนะครับ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าไม่ใช่สถานีรถไฟนครลำปางแล้ว จะเป็นสถานีรถไฟอะไรนะครับ แล้วก็สังเกตดู ไทยมุงด้วยนะครับแต่งตัวกันตามปกตินะครับแต่เฉพาะส่วนที่เป็นดาราที่เขาคัดมาเข้ากล้องหรือว่าตัวประกอบนั้น แต่งแบบนี้ครับเห็นไหมครับขวามือแต่งเป็นไทยเหนือแบบลำปางดูรถไฟวิ่งเข้าหัวเดียวด้วยนะครับมีรถน้ำมันด้วยนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่า ไม่ใช่ลำปางแล้วมีสะพานอยู่ข้างหลังแบบนั้น คือสถานีรถไฟอะไรครับ แต่ว่าไม่ต้องคิดมากนะครับหนังเป็นเรื่องของศิลปะการตัดต่อครับ ตัดต่ออย่างไรให้ดู เรียกว่าให้ดูคนเชื่อนะครับให้ดู smooth นะครับ คนก็เชื่อว่าเป็นหนังดูแล้วก็มีความสุขครับ